นวัตกรรมทางด้านยานยนต์ในปัจจุบันนั้นก้าวหน้าไปเร็วมาก อย่างเช่นรถมอเตอร์ไซค์ที่มีขนาดใหญ่และแรงขึ้น แต่น่าแปลกใจที่ว่าอายุของผู้ขับขี่ครอบครองนั้นกลับน้อยลง อุบัติเหตุจึงมีให้พบเห็นกันได้บ่อยขึ้น และในแต่ละครั้งล้วนเกิดการสูญเสียที่รุนแรง จึงเป็นที่มาของคำถามที่ว่า สมควรแล้วหรือที่เด็กมัธยมจะขี่บิ๊กไบค์
น่าจะ เกินเหตุผลของนักเรียนในวัยนี้นะ เพราะว่า คือบิ๊กไบค์เนี่ยมัน จากราคา แล้วก็ความเร็วความปลอดภัยมันจะเกี่ยวข้องกัน
อย่าไปแต่งท่อให้มันดังมากนักสงสาร คนที่เขาอยู่รอบข้างแบบเวลาขับในพื้นที่ชุมชนเงี้ยมันค่อนข้างที่จะเสียงดัง
โอ้ยอย่าขี่เลยไม่ดีหรอกบิ๊กไบค์อ่ะ มันตายก็ตายอ่ะ
ครับจริงๆแล้วมันอยู่ที่ ทักษะของเขามากกว่า ถ้าเขาคิดว่าเขาอยากจะต้องการขี่รถที่มีขนาดใหญ่ซีซีสูงๆมีพละกำลังมากๆเนี่ย เขาควรจะต้องมีความพร้อมในเรื่องของทักษะด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเขาอยากจะขี่เขาซื้อแล้วเขาไปฝึกเขาไปเรียนในเรื่องของทักษะขับขี่ปลอดภัยเนี่ยอันเนี้ยผมเห็นด้วยแน่นอน แต่ถ้าเขาคิดว่าเอ้ย แค่ขี่อย่างเดียว สิ่งพวกนี้เขาไม่ต้องการเขาไม่อยากจะเรียน อันเนี้ย มันจะไม่โอเคแล้ว เพราะว่าหนึ่งมันสร้างเขาเรียกอะไรความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุให้กับตัวเขาเองนะครับ ตัวผู้ใช้รถใช้ถนนคนรอบข้าง ซึ่งอันเนี้ยน่าห่วงนะครับ คนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยค่อนข้างจะต้องดูแลตรงเนี้ยนิดนึงว่าโอเค ลูกอยากซื้อ ลูกอยากมีงั้นลูกเรียนด้วยนะ อย่างนี้โอเคกลุ่มผู้ใหญ่หน่อยนะครับ ที่เขาเริ่มหันมาเล่นรถบิ๊กไบค์หรือรถที่มีขนาดซีซีสูงๆเนี่ย เขาค่อนข้างให้ความสำคัญในเรื่องของการฝึกหรือว่าเรียนขับขี่ปลอดภัยมากขึ้น มากกว่ากลุ่มที่ยังเป็นวัยรุ่นนะครับ ซึ่งเราไม่ได้บอกว่าวัยรุ่นไม่สนใจ คนสนมีแต่อาจจะยังอยู่ในวงแคบใช่เพราะงั้น
น้อย
ต้องทำยังไงก็ได้ที่พยายามผลักดันให้ คนที่สนใจ ฝึกหรือว่าเรียนขับขี่ปลอดภัยเนี่ย มันอยู่ในเรทที่อายุน้อยลง
บ่อยครั้งที่เราจะพบเจอกับเด็กเหล่านี้บนท้องถนน และใช้อัตราความเร็วที่น่ากลัว จึงทำให้เรานั้นหวาดกลัวว่าจะทำให้เกิดอุบัติเหตุ วันนี้เราจะพาไปสัมผัสกับเด็กเหล่านี้กันว่า จริงๆ แล้วเขามีความคิดความอ่านในเรื่องแบบนี้กันอย่างไร
ค่ะอายุเท่าไหร่กันแล้วอะค่ะ
17ครับ
ปีนี้17ครับ
เรียนอยู่มอะไรอะคะ
ม .6 ครับ
ม .6 ครับ
อ๋อ แล้วรถที่เราขี่อยู่ทุกวันเนี้ยค่ะคือพ่อแม่ออกให้หรือว่ายังไง
ใช่
พ่อแม่ออก
พ่อแม่ออกให้ครับ
คือที่บ้านสนับสนุนให้ขี่หรือว่าเราอยากขี่แล้วไปขอเขา
ก็อยากขี่แล้วไปขอครับ
อ๋อเขาเลยให้ขี่ใช่ไหมแล้วเคยแบบเรียนรู้วิธีขับขี่กันจากการแบบไปเรียนหรือว่าเรียนรู้กันเองคือแบบมีคนพาขี่อะก็ขี่ตามๆกันอะไรอย่างนี้
ใช่ ก็คือมีไปเรียนด้วยแล้วก็ แล้วเรียนรู้กันเองด้วยครับ
อ๋อค่ะ
ใช่ได้แบบมีพี่ๆพี่น้องในกลุ่มช่วยกันตลอดอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ใช่เวลาไปไหนก็ช่วยเหลือกัน
อืมอย่างนี้คือเรามีกลุ่มใช่ไหมคะ
พึ่งพากันได้ ใช่ครับ
มี
ก็คือมีการนัดรวมกันไปทริปอะไรอย่างงี้วันธรรมดาก็ นัดไปกินข้าวบ้างใช่มี meeting กัน
อ๋อ
ครับ
ก็จะนัดกันในกลุ่มไลน์ก่อนนะครับ ก็จะโพสต์กันอีกทีหรือว่าจะ นัดกันยังไงค่อยว่ากันครับ
อืม แล้วเคยไปออกทงออกทริปทำอะไรอะไรไหม
ก็ไปมีทำบุญบ้างที่เมืองกาญไปต่างจังหวัดสังขละบุรีอะไรอย่างเงี้ยบ้างครับ
คือเราไปทำอะไรกันนะคะ
ก็มีไปขี่รถเล่นไปรับบรรยากาศบางทีก็ไปทำบุญบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อคือออกทริปแบบไปทำบุญไป บริจาคของ
ครับผม
ใช่ไหมอ๋อค่ะสุดท้ายนี้คืออยากฝากอะไรไว้ให้สำหรับคนที่เขาคิดว่าเฮ้ยมัธยมนี่ยังไม่ควรขับบิ๊กไบค์นะมันไม่สมควรเราอยากจะบอกอะไรให้สังคมเขารับรู้อะค่ะ
ก็ อยากให้บอกให้รับรู้ว่า อายุมันไม่สำคัญเท่าไหร่ครับสำคัญที่ทักษะแล้วก็การระวังด้วยครับเพราะ
การเรียนรู้ของเราใช่
ครับ
อืมโอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะขอบคุณน้องทั้งสองคนด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
จริงๆ แล้วไม่ว่าเราจะขับขี่รถประเภทใดก็ล้วนแต่มีความเป็นอันตราย แต่สิ่งที่สำคัญที่เราต้องมีเหนืออายุหรือเงินทอง นั่นก็คือสติและความระมัดระวัง ทักษะการขับขี่ที่ดี เพื่อให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดต่อตัวเราและผู้อื่นในสังคมค่ะ